คาวเลือดที่ไหลออกมาก็ทำให้ปีศาจนะพุ่งเข้าหาชายหัวเกรียนทันที จากนั้นปีศาจก็กัดกินชายหัวเกรียนอย่างน่าสยดสยอง เป็นผลให้อัสราเอลหวาดกลัวมากขึ้น และครั้งเนี้ยเธอก็กระชากแขนอีกข้างจนหลุดจากการพันธนาการ แล้วก็แก้มัดเชือกที่ขาออก ขณะที่ปีศาจก็ยังกัดกินร่างและก็ดูดเลือดของชายหัวเกรียนอยู่ ส่วนโจเซฟีน ลูเทอร์ และก็เซวิน ก็หายใจเข้าออกรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น อัสราเอลจึงใช้โอกาสเนี้ยวิ่งหนีไปในป่าได้ กระทั่งลูเทอร์ได้สติก่อนคนอื่น หันกลับมามองทางอัสราเอล โจเซฟีนกับเซวินก็หันมาด้วย ทั้งสามไม่เห็นอัสราเอลแล้ว แต่เห็นปีศาจกำลังเดินหายเข้าไปในป่า ก็รู้ทันทีว่าปีศาจน่ะได้กัดกินชายหัวเกรียนแทนอัสราเอลไปแล้ว ต่อมาอัสราเอลวิ่งมาถึงสะพานเก่าข้ามธารน้ำ เธอลงมาที่ธารน้ำใช้น้ำชำระล้างบาด